นอกมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะ
เอามาแล้วครับองุ่นไข่ปลาคาเวียร์สดๆใหม่ๆเย็นเจี๊ยบเลยครับพี่เนี่ยออกจากห้องเย็นใหม่ๆแล้วนะครับวันนี้ตะกร้าละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับสี่โลครึ่งนะครับ
มาซื้อกันได้เลยนะพี่นะได้ยินเสียงแล้วก็อยาก นะคะองุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะไม่แพงนะคะโลครึ่งร้อยเดียว
โลครึ่งร้อยเดียวนะไข่ปลาคาเวียร์สดๆใหม่ๆก้านเขียวปีเลยนะครับ
โลครึ่งร้อยเดียวชอบ ก้านเขียวกรอบอร่อยนะคะมาซื้อกันได้
หวานเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลยนะครับไข่ปลาคาเวียร์ของแท้นะครับวันนี้ไข่ปลาไร้เมล็ดของแท้
องุ่นไข่ปลานอกโลครึ่งร้อยเดียวมากันแล้วนะคะ องุ่นไข่ปลานอก
เอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบเลย
โลครึ่งร้อยเดียวนะคะองุ่นไข่ปลานอกสวยสดใหม่เลยนะคะหวานนะคะมาซื้อกันได้
เอาหวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบเลยไข่ปลาคาเวียร์สดๆใหม่ๆ
โลครึ่งร้อยเดียวนะคะองุ่นไข่ปลานอกอยู่นะคะมาซื้อกันได้
สดๆใหม่ๆเลยครับพี่วันนี้ตะกร้าละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับห้ากิโลนะครับสี่โลครึ่งเนื้อนะครับ
เช้าเช้ามาได้เลยนะคะมาซื้อนะคะองุ่นไข่ปลานอกโลครึ่งร้อยเดียว
นะครับนี่วัดบางขันนะครับ อันนี้เป็นต่างระดับบางขันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่วัดบางขันนะครับ
จะขายก็ขายมันเนี่ย
วัดบางขันนะครับวันนี้ผมมีองุ่นเบอร์สวยมานะครับสวยปิ๊งเย็นเจี๊ยบนะครับช่อใหญ่ๆยาวๆนะครับไข่ปลาคาเวียร์ของแท้นะครับไข่ปลาคาเวียร์ของแท้
ถ้ามีเงินแล้วพี่
นี่ก็ตลาดบางขันนะครับ
ไป
นะคะ
อ่าโลครึ่งร้อยเดียวครับโลครึ่งร้อยเดียว
จะซื้อองุ่นไข่ปลานอกมาซื้อมา ได้
องุ่นสวยๆเลยครับ
องุ่นไข่ปลานอกหวานๆมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียว
สวยมากเลย
โลครึ่งร้อยเดียวนะคะ
โอ้
โลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อมาหากันได้ นอกมากันแล้วนะคะคุณไข่ปลานอกมาซื้อกันได้เลยมาซื้อมาหากันได้
ตลาดบางขันครับ
องุ่นขาวมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียว
น้ำก็จะท่วมนะนะบางขันครับตรงนี้ท่วมประจำนะครับทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ
โลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อไว้กินกันได้เลย องุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะได้ยินเสียงแล้วก็โบกมือจากกวักมือเรียกกันได้เลย องุ่น เอามากันแล้วนะไข่ปลาหวานๆมามากันแล้วนะคะสวยๆสดใหม่เลยนะคะโลครึ่งร้อยกันแล้วนะคะโลโลครึ่งร้อยร้อยเดียว เอามากันแล้วนะคะเอาไข่ปลานอกมากันครึ่งร้อยเดียวนะคะหวานเจี๊ยบก้านสวยสดใหม่เลยนะคะมาซื้อกันได้ โลครึ่งร้อยเดียวมากันแล้วนะพี่น้ำมาซื้อกันได้เลย โลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อกันได้ องุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียว องุ่นหวานเย็นมาแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อกันได้เลยไข่ปลานอกองุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลละสี่สิบบาทโลครึ่งร้อยเดียว โลไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อกันได้เลย สนใจซื้อองุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลครึ่ง